สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจชาวโตโยต้าลิบราทุกท่านนะครับกิจนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายโชว์รูมโตโยต้าลิบราสาขาเกษตร-นวมินทร์นะครับวันนี้นะครับกิจจะมานำเสนอในส่วนของแคมเปญและสิทธิพิเศษของลูกค้าโตโยต้าลิบรานะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ มาพบกับแคมเปญแรกเลยนะครับแคมเปญแรกของเราก็คือมนุษย์เงินเดือนครับหรือ Buy Easy นะครับ แคมเปญนี้นะครับ ลูกค้าสามารถดาวน์ได้ที่ 0% เราดูเรทดอกเบี้ยอยู่ที่ 15% ครับไม่ต้องใช้คนค้ำครับเงื่อนไขของแคมเปญนี้เลยก็คือหักผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นครับ มาถึงกับแคมเปญที่ 2 กันเลยนะครับแคมเปญที่ 2 ของเรานะครับคือแคมเปญ Buy More ครับเงื่อนไขของแคมเปญนะครับลูกค้าถือครองรถเกิน 3 ปีครับสามารถดาวน์อยู่ที่ 0% ใช้เรทดอกเบี้ยที่ 15% นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำประกันครับ และแคมเปญต่อไปนะครับคือแคมเปญเจ้าบ้านครับแคมเปญเจ้าบ้านนี้นะครับสามารถดาวน์ที่ 10% ไม่ต้องใช้คนค้ำครับในกรณีที่ลูกค้านะครับไม่ได้เป็นเจ้าบ้านนะครับก็สามารถดาวน์ได้ที่ 20% ขึ้นไปนะครับโดยไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเช่นเดียวกันครับ และแคมเปญต่อไปนะครับก็คือแคมเปญขับฟรี 90 วันนะครับแคมเปญนี้นะครับเงื่อนไขของแคมเปญเลยนะครับเราให้ดาวน์อยู่ที่ 15% ขึ้นไปนะครับใช้คู่กับแคมเปญ Buy More หรือ Buy Easy นะครับในกรณีที่อยากจะดาวน์ศูนย์และขับฟรี 90 วันนะครับ2แคมเปญนี้ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ พิเศษสำหรับเจ้าของรถ Toyota เมื่อออกรถคันใหม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรม Toyota Privilege More ได้ซึ่งมีข้อเสนอพิเศษทางการเงินให้เลือกนะครับระหว่างลดดอกเบี้ย 0.40% หรือว่าเงินสนับสนุนเพิ่ม 10,000 บาทในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้เป็นเจ้าของรถ Toyota นะครับก็สามารถเลือกสิทธิพิเศษได้เช่นกันก็คือลดดอกเบี้ย 0.30% หรือเงินสนับสนุน 7,000 บาทนั่นเองครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ ในแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับและข้อเสนอพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถขึ้นมาคุยกับกิจบนโชว์รูมได้นะครับที่โชว์รูมโตโยต้าลิบราสาขาเกษตร-นวมินทร์นะครับกิจที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ